KIN KUB LADA Channel สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มา มื้อนี้ได้เมนูมาตับหวานจ้าสิมาเฮ็ดกิน เครื่องปรุงมาก็จะมี ชูรส พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา ใบมะกรูด สะระแหน่ มะนาว มะพริก เปกต้นหอม หัวหอมแดงจ้า ขาดบ่ได้ก็คือ ตับจ้าตับ เพราะว่าสิเฮ็ดตับหวานเนาะก็จะขาดบ่ได้ อันนี้ก็คือเครื่องที่จะปรุงกันนะคะ ไปต้มน้ำร้อนกันค่ะ ต้มน้ำร้อนก็สิใส่เกลือจักนิดนึงเนาะจ้ะก็สิเอาใส่ตับลงไป อันนี้คือน้ำร้อนเตรียมไว้แล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะลงด้วยตับหวานค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ตับลงเลยจ้ะ เอาพอให้ตับมันเด้งๆเด้อจ้ะ ถ้าไผมักสุกก็เฮ็ดให้ตับมันสุกเด้อจ้ะ แต่นี่ตับหวานก็จะให้ตับมันเด้งๆซื่อๆ พอเด้งน้ำร้อนนะคะ สูตรไผสูตรมันจ้า ตามรสตามใจฉันชอบเลยจ้า มักเปรี้ยวมักเผ็ดก็ว่ากันไปค่ะ ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ บักนาว สะระแหน่ หัวหอมแดง ผัก หั่นฝอยเรียบร้อยแล้วจ้า มาไปเริ่มกันเลยจ้า มาค่ะ ตับหวานได้แล้วค่ะ จากลวกน้ำร้อนนะคะ นี่ เลือดออกซึบๆนิดนึงจ้า ตับหวาน ไผมักสุกก็เอาให้สุกเด้อจ้า เริ่มปรุงกันเลยค่ะ ผงนัว พริก ข้าวคั่ว มะนาว เอา <laughs> ไผมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวไปจ้ะ ส่วนตัวก็มักเปรี้ยวจ้า เปรี้ยวๆนะ อืม ใบมะกรูดค่ะ หัวหอมค่ะ เติมลงไปเลยจ้า หัวซอย น้ำปลาจ้า เกือบลืมเลย คนค่ะ ที่นี่คน คนให้มันเข้ากันจ้าค่ะ <laughs> คนบ่ได้ถือโทรศัพท์ <laughs> จะประมาณนี้ละจ้า ไปจัดจานจ้า มาค่ะ จัดจานกันเลยค่ะ อืม ความร้อน ตาแซ่บบ่ล่ะคะ อืม สวยงาม พริกโรยหน้าไปค่ะ สะระแหน่ไปจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตับหวานค่ะ แซ่บอีหลี KIN KUB LADA Channel ฝาก ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแหน่เด้อจ้า ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย